พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นโยเซฟพร้อมกับพระมารดาของพระเยซูเจ้า ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลทุกปี เมื่อพระองค์มีพระชนมายุสิบสองพรรษา โยเซฟพร้อมกับพระมารดาก็ขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มตามธรรมเนียมของเทศกาลนั้น เมื่อวันฉลองสิ้นสุดลงทุกคนก็เดินทางกลับ แต่พระเยซูเจ้ายังประทับอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มโดยที่บิดามารดาไม่รู้เพราะคิดว่าพระองค์ทรงอยู่ในหมู่ผู้ร่วมเดินทาง เมื่อเดินทางไปได้หนึ่งวันแล้วโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีตามหาพระองค์ในหมู่ญาติและคนรู้จัก เมื่อไม่พบจึงกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อตามหาพระองค์ที่นั่น ในวันที่สามโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีพบพระองค์ในพระวิหารประทับนั่งอยู่ในหมู่อาจารย์ทรงฟังและทรงไต่ถามพวกเขา ทุกคนที่ได้ฟังพระองค์ต่างประหลาดใจในปรีชาที่ทรงแสดงในคำตอบ เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีเห็นพระองค์ก็รู้สึกแปลกใจ พระมารดาจึงตรัสถามพระองค์ว่าลูกเอ๋ย ทำไมถึงทำกับเราเช่นนี้ ดูสิพ่อกับแม่ต้องกังวลใจตามหาลูก พระองค์ตรัสตอบว่าพ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม พ่อแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในบ้านของพระบิดาของลูก โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีไม่เข้าใจที่พระองค์ตรัส พระเยซูเจ้าเสด็จกลับไปที่เมืองนาซาเรตกับบิดามารดาและเชื่อฟังท่านทั้งสอง พระมารดาทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย พระเยซูเจ้าทรงเจริญขึ้นทั้งในพระปรีชาญาณพระชนมายุและพระหรรษทานเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รักวันนี้พระวรสาร เหมือนกับเร่ง หรือพยายามให้พระเยซูเจ้าเนี่ยโตไวเหลือเกิน เมื่อคืนวานเราเพิ่งฉลองการบังเกิดมาของพระองค์ วันนี้พระวรสารพูดถึงพระองค์มีอายุสิบสองปีซะละ วันนี้ดูซิว่าครอบครัวของพระเยซูเจ้าแม่พระนบุญโยเซฟเนี่ยทำไมจึงได้ชื่อว่าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ดูประการที่หนึ่งนบุญลูกาขึ้นต้นว่าโยเซฟพร้อมกับพระมารดา และพระเยซูเจ้า ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปาสกา ทุกปี เข้าใจก่อนว่าเทศกาลปาสกาสำหรับชาวยิวเนี่ยเป็นเหมือน อยู่เมืองไหนประเทศไหนก็ตามที่เป็นชาวยิวเนี่ย ขอว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปแสวงบุญในโอกาสปาสกาที่กรุงเยรูซาเล็ม เหมือนกับคริสตชนเราเนี่ยอยู่ประเทศไหนในโลกใบนี้ขอมีสักครั้งเถอะจะไปที่มหาวิหารนบุญเปโตรที่กรุงโรม ขอมีสักครั้งเนอะจะไปที่เมืองลูร์ดที่พระประจักษ์หรือที่ฟาติมาหรือที่อื่นๆเพราะเหมือนกับอยากไปที่ที่แสวงบุญแห่งนั้นแต่นี่ไม่บังคับแต่เราอยากจะไป แต่กับกฎของชาวยิวเหมือนกับว่าหนึ่งครั้งในชีวิตจะต้องไป แล้วก็สำคัญคือว่าใครที่มีบ้านอยู่ใกล้กับมหาวิหารนบุญ โทษทีใครที่มีบ้านอยู่ใกล้มหาวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มนะแอเรียยี่สิบสี่กิโลเมตรเนี่ย จะต้องไป เทศกาลปาสกาที่กรุงเยรูซาเล็มทุกปี นั่นเป็นข้อบังคับส่วนคนที่เกินยี่สิบสี่กิโลเมตรก็ขอสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขอให้มาเถอะหรือจะมามากกว่าก็ไม่ว่าแต่ไม่บังคับ แต่พระคัมภีร์เขียนว่าแม่พระกับนบุญโยเซฟ ไปฉลองปาสกาที่กรุงเยรูซาเล็มทุกปี และพ่อบอกเมื่อวานนี้เองว่าบ้านของพระนบุญโยเซฟเนี่ยอยู่ที่แคว้นกาลิลีห่างจากกรุงเยรูซาเล็มอยู่แคว้นยูเดียเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร ไม่อยู่ในกฎยี่สิบสี่กิโลเมตร แต่ว่านบุญโยเซฟและแม่พระกลับเดินทางไกลทุกปีเพื่อไปฉลองเทศกาลปาสกานั่นเพราะว่าอะไรให้ความสำคัญกับมหาวิหารและเทศกาลนี้ การเดินทางไกลแต่ละครั้งพี่น้องนึกสภาพพี่น้องไปแสวงบุญที่ลูร์ดที่ฟาติมาและที่อื่นๆเนี่ยใช้เงินขนาดไหนต้องเก็บเงินขนาดไหนถึงไปแสวงบุญได้ ครอบครัวของนบุญโยเซฟและแม่พระก็เป็นแค่ช่างไม้ธรรมดาธรรมดาซึ่งก็ไม่ได้ยากจนอะไรมากมายนั่นหรอกแต่ก็มีงานทำแต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยมหาศาล คิดดูว่าต้องเก็บงานเก็บทำงานและเก็บเงินทั้งปีเนี่ย ต้องเดินทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรใช้เวลากี่วัน เมื่อถึงแล้วยังต้องอยู่อีกกี่วันเพื่อร่วมฉลองเทศกาลปาสกานั่นแสดงว่าตลอดทั้งปีเนี่ยใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด แล้วที่เหลือ เอาไปกับการใช้กับการเดินทางเพื่อไปขอบคุณพระเป็นเจ้าและแสวงบุญในทุกๆปี อันนี้คือทำไมครอบครัวนี้จึงศักดิ์สิทธิ์เพราะครอบครัวนี้ให้ความสำคัญกับพระเป็นเจ้าเป็นที่ตั้ง หลายๆครั้งคริสตชนเราเนี่ยบอกโอ้วันนี้มาไม่ได้เราเพราะว่าที่บริษัทมีงานให้ทำเป็นพิเศษ โอ้วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ควรปิดร้านแล้วเพราะว่าแขกมาเยอะและอื่นๆเราเห็นความสำคัญกับเรื่องเหล่านั้นและเราให้ศาสนาเป็นเรื่องรองแต่กับครอบครัวของพระเยซูเจ้าแม่พระนบุญโยเซฟ ปิดออฟฟิศ หลายสัปดาห์ทันทีเมื่อถึงเทศกาลปาสกา เงินจะมาทั้งหลาย เท่าไหร่ก็ตามไม่สนใจฉันจะขึ้นไปที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ไปนมัสการพระเป็นเจ้านี่คือความแตกต่าง และเราก็ไม่เห็นว่าครอบครัวของนบุญโยเซฟอัตคัดขัดสนเลยเพราะรู้จักใช้จ่ายเงินอย่างพอเหมาะพอเจาะรู้จักเก็บเหลือเอาไปแสวงบุญนั่นคือข้อคิดประการที่หนึ่งให้กับครอบครัวของเรารู้จักใช้เงินรู้จักเก็บหอมรอมริบแล้วคิดเสมอว่าพระเป็นเจ้าต้องมาที่หนึ่ง ไม่ใช่ว่าวันอาทิตย์นี้มาไม่ได้ที่บอกเพราะว่าเรื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่นบุญโยเซฟวางแผนไว้เลยตลอดสัปดาห์นี้ตลอดเดือนนี้ ช่างไม้โยเซฟจะปิดออฟฟิศแล้วก็จะพาลูกและครอบครัวไปแสวงบุญอันนี้คือทำไมจึงศักดิ์สิทธิ์เพราะครอบครัวนี้มีพระเป็นเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่ง มาดูครอบครัวนี้ประการที่สองเป็นครอบครัวที่อบอุ่น พระคัมภีร์เขียนว่าไปกันทั้งครอบครัวนะพระองค์มีอายุสิบสองปีก็ไปกันนะไปกันทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกแต่เหตุการณ์พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือตอนที่พระเยซูเจ้ามีอายุสิบสองปี การเดินทางของชาวยิวเนี่ยเขาจะไม่เดินทางเป็นครอบครัวแล้วนะโดยภาพรวม กลุ่มผู้แสวงบุญผู้หญิงก็จะไปกันกลุ่มผู้หญิง กลุ่มผู้แสวงบุญผู้ชายก็จะตามมางั้นการเดินทางจะให้กลุ่มผู้แสวงบุญผู้หญิงเนี่ยแล้วก็เด็กเนี่ยไปก่อน เพราะว่ากลุ่มนี้เดินทางช้ากว่าส่วนกลุ่มผู้ชายและวัยกำยำเนี่ยก็จะออกเดินทางหลังจากนั้นเหมือนกับพอนักบุญโยเซฟและแม่พระเสร็จภารกิจที่กรุงเยรูซาเล็มจะเดินทางกลับบ้านก็แม่พระและกลุ่มญาติพี่น้องผู้หญิงแล้วก็ลูกๆหลานก็จะออกไปเช้าเลยเช่นออกไปแต่แปดโมงเช้า ส่วนกลุ่มผู้ชายก็สักสิบโมงค่อยออกเดินทางเพราะว่าเดินทางเร็วกว่าและสุดท้ายพอตกค่ำก็จะเจอที่พักแรมและกลับมาพร้อมกันเพื่อไม่ให้การเดินทางของผู้หญิงเนี่ยเป็นอุปสรรคทำให้การเดินทางช้างั้นออกไปก่อน พอกลุ่มพระแม่กลุ่มแม่พระเดินถึงที่พักตอนเย็นกลุ่มนักบุญโยเซฟก็เดินทางมาถึงปึ้ง แล้วก็จะมาดูว่าพระกุมารเป็นยังไงบ้าง เอาละสิ หาพระเยซูเจ้าไม่เจอ ทำไมจึงหาพระเยซูเจ้าไม่เจอเนื่องจากว่ากลุ่มเดินทางเนี่ยบางทีก็เอาลูกไปกับแม่นะบางทีเอาลูกไปกับพ่อนะแล้วลืมบอกซึ่งกันและกันพระเยซูเจ้าเดินทางอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มแม่พระคิดว่าพระองค์ไปกับนักบุญโยเซฟเป็นผู้ชายด้วยกันอายุสิบสองปีนี่คงอยากเดินทางในกลุ่มผู้ชายมั้งส่วนบุญโยเซฟคิดว่าพระกุมารเพิ่งอายุสิบสองปีคงอยากอยู่กับแม่มากกว่างั้นต่างคนต่างคิดว่าลูกไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งสุดท้ายลูกอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ตกเย็นหาไม่เจอ คนซึ่งเป็นแม่รู้สึกดี ลูกหายไปใจแทบสลาย พอรู้ว่าลูกไม่มาเนี่ย ผ่านไปหนึ่งวันแม่พระนบุญโยเซฟรีบเดินทางกลับกรุงเยรูซาเล็มทันทีในวันนั้นเลยเพราะไม่รู้ว่าลูกจะเป็นยังไงอายุแค่สิบสองปีเอง ผ่านไปอีกหนึ่งวันก็ยังหาไม่เจอพอวันที่สามเห็นพระเยซูเจ้านั่งหน้าตาจิ้มลิ้มอยู่ในมหาวิหารท่ามกลางบรรดาผู้ผู้นักรู้นักปราชญ์ทั้งหลายกำลังถกกันด้านเทววิทยาถกกันด้านศาสนาและพระเป็นเจ้าพระเยซูเจ้านั่งอยู่ข้างหน้าเลยสอบถามพวกเขาด้วยความตั้งใจ แม่พระนบุญโยเซฟเมื่อเจอก็สบายใจได้แต่ความโกรธเนี่ยนะต้องขึ้นหน้าแน่ๆเหมือนกับครอบครัวของเราลองลูกหายไปสิแล้วไม่บอกเนี่ยเจอเนี่ยต้องมี มีกระชากคอนะแต่ไม่ใช่ภาพของแม่พระและนบุญโยเซฟไม่มีกระชากคอเข้าไปถามพระเยซูเจ้าด้วยความแบบแบบเป็นแม่เลย ทำไมลูกทำกับเราเยี่ยงนี้ ลูกจะอยู่ต่อทำไมไม่บอกเราเราจะได้ให้ลูกอยู่ต่ออีกวันหนึ่งก็ได้ดูคำพูดที่ใช้สุภาพอดกั้นหน้าดูเลยตามหามาสามวันถ้าเจอก็ต้องมีสักสัก สักฉาดหนึ่งแล้วกันนะแต่ไม่มีอดกั้นสุดๆดูคำตอบของพระเยซูเจ้าบ้างหลังจากนบุญโยเซฟกับแม่พระ บอกกับพระเยซูเจ้าว่าลูกเอ๋ย ทำไมทำกับเราเช่นนี้ พ่อกับแม่ต้องกังวลใจถามหาลูกมาตลอดสามวันนะ มาดูคำตอบของพระเยซูเจ้าถ้าเราเป็นพ่อและแม่จะมีอาการอย่างไร พ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม พ่อแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่บ้านของพระบิดาของลูกโอ้โหคำตอบนี้แม่ก็อุตส่าห์เป็นห่วงยังมาถามมาตอบอีกแล้วจะมาตามทำไมล่ะโอ้โหยิ่งเลือดขึ้นหน้านะแต่นบุญโยเซฟก็เก็บอาการและอธิบายให้พระเยซูเจ้าเข้าใจถึงหลายสิ่งหลายอย่าง สุดท้ายพระคัมภีร์เขียนว่าพระเยซูเจ้าเสด็จกลับไปที่เมืองนาซาเรตพร้อมกับบิดามารดาประโยคสุดท้ายสำคัญและเชื่อฟังท่านทั้งสองอย่างดี นั่นคือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ ไม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวแม้จะมีขัดแย้งขัดใจแต่ใช้เหตุผลในการพูดคุยกันตลอดเวลาไม่มีการดุด่าไม่พอใจคุยกันมาเข้าใจกันมาฟังซึ่งกันและกันนี่คือข้อคิดประการที่สองกับครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ที่เตือนใจในครอบครัวของพวกเราเนี่ยว่าพ่อแม่ลูกควรที่จะไม่มีเขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างวัยไม่ควรยึดว่าฉันคือพ่อฉันคือแม่ลูกต้องเชื่อฟังแม่ไม่ควรบอกว่าแม่เป็นเต่าล้านปีพ่อเต่าล้านปีไดโนเสาร์ละโลกสมัยใหม่ไปไกลขนาดไหนละไม่มีความคิดเช่นนี้ในครอบครัวของพระเยซูเจ้าต่างคนต่างฟังซึ่งกันและกันมีคนผิดพลาดมีคนบกพร่องแต่มาฟังเหตุผลของกันและกันและใครเป็นผู้ผิดก็ยอมรับอันนั้นและพระเยซูเจ้าก็ยอมรับอันนี้ในฐานะลูกที่ทำโดยพลการ แม้จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ความเป็นลูกไม่บอกบิดามารดาก่อนนบุญโยเซฟแม่พระก็เข้าใจลูกสุดท้ายทั้งสามคนก็กลับ ไปที่นาซาเรตแล้วก็อยู่กันกระทั่งอายุสามสิบปีของพระเยซูเจ้าแล้วก็เริ่มประกาศพระวรสารหลังจากนั้น และนี่คือบทสรุปของครอบครัวศักดิ์สิทธิ์หนึ่ง ทำให้ครอบครัวนี้ศักดิ์สิทธิ์เพราะมีพระเป็นเจ้าเป็นที่ตั้ง ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่ยอมละเลยเทศกาลปาสกา ประการที่สองครอบครัวนี้เข้าอกเข้าใจกันฟังกันและกันอันถ้าเกิดอยากให้ครอบครัวเราศักดิ์สิทธิ์มีความสุขเหมือนครอบครัวของพระเยซูเจ้าก็ทำสองประการนี้และครอบครัวเราก็จะมีความสุข ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน